ครับผม มื้อนี้บัวหลวงมือเทพ สิพาพี่พาน้องเลาะเข้าหมู่บ้านนาโพเนาะพี่น้องเนาะ วัดนักบุญมารีอา มักดา เลนา นี่ครับผมเป็นหมู่บ้านถือศาสนาคริสต์เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่พาน้องเลาะเข้าเบิ่งถนนหนทางหมู่บ้านที่เพิ่นนับถือศาสนาคริสต์นี่เป็นแนวใดสวยงามเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อันนายกอุ๊งอิ๊งก็มายืนเทเลท่าอยู่นี่พี่น้องเนี่ย กับท่านนิยมเวชกามา ปะ ว้าวแล้วก็เลาะนำกันพี่น้องว้าว ถนนหนทางหมู่บ้านนี่มันจะเป็นจังไดมันจะสวยจะงามเท่าใด มันสิสะดวกสบายเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหมู่บ้านผู้ไทยเก่าเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นถือศาสนาคริสต์ผู้นับถือศาสนาคริสต์ก็มีผู้นับถือศาสนาพุทธก็มีส่วนน้อยอยู่นะครับหมู่บ้านนี่ เพิ่นตั้งกันมากัดหลายสิบปีแล้วล่ะพี่น้อง ทั้งผู้ไทยเก่าก็มีทั้ง โซ่ก็มีทั้งไทยย่อก็มีพี่น้องที่เพิ่นตั้งอยู่ในหมู่บ้านนี้ ยังเป็นทรงเก่าๆจังหน่อยอยู่พี่น้องเฮือนซานลานซ่องเพิ่น เป็นเฮือนสองชั้นที่เพิ่นสร้างกันมาวัง10 20 ปี 30 ปีนี่แหละ พี่น้อง เฮือนเก่าโบราณแท้ๆบ่เห็นแล้วพี่น้องเบิดแล้วเหลือแต่เฮือนกลางเก่ากลางใหม่ นี่ก็บ่ได้เข้ามาหึงแล้วพี่น้องน่าจะลง หรือมันสิไปฮอดไสเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่ง หมู่บ้านตามบ้านนอกคอกนาตามชนบท หมู่บ้านนี้น่าจะ ยาวไปน้ำถนนพี่น้อง นี่เฮือนหลังนี่พี่น้องจ้าจะเป็นเฮือนโบราณจังหน่อยพี่น้องนี่หลังนี่ งาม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 พี่น้องนี่ กึ่งโบราณกึ่งใหม่ ยาวไปฮอดใส่เนาะถนนนี่เนาะพี่น้องเอ้ย แค่มันสิตกบ้านใดได้พี่น้องบ่ค่อยได้เข้ามาพี่น้อง โอ้ฮ้อนขนาดบ่ยาย <laughs> ขออนุญาตขออนุญาตยาย ใครแต่ฝนตกเนาะยายเนาะ ครับผม มีแฮงจักหน่อย ยายสบายขนาดฝนตกใส่พี่น้องเอ้ย อยู่ในฮ่มม่วงพี่น้องนี่ เย็นสบายขนาดเนาะยายเนาะ สุดยอด หว่านข้าวหว่านน้ำแล้วเบิดแล้วบ่ยาย
แล้ว
ครับผม ไคจักหน่อยเนาะตาเนาะ ฝนลงมาใส่ ซุมหว่านก่อนหั่น ซุมหว่านก่อนน่ะ ฝนบ่ตกใส่แม่นสิบ่ตายแล้วบ่ตา <laughs> เลาะปะเด้อยายเด้อ มาเลาะเล่นซื่อดอกยายเอ้ย ครับผม ออกไปนี่ออกไปบ้านกระแตได้บ่ยาย ตรงไปนี่ออกบ้านกระแตเลยเนาะครับเนาะ โอ้ ตรงโค้งก่อนบ่ตา โอ้ เข้าบ้านกระแตนะครับเนาะ ครับ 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 เอา ขอบคุณหลายตา ขอบคุณครับ มันบ่ได้มาเหิงพี่น้อง อยากหลงนะ ผมก็ได้ เฮือนซานลานซองหลังนี้ก็กลางเก่ากลางใหม่ โอ้ เป็นหมู่บ้านยาวนะพี่น้องเอ้ย มันยาว มันยาว โอ้ ต้นมะขามยักษ์ ต้นมะขามโบราณพี่น้อง เงียบสงบพี่น้อง ช่วงกลางเว็นเนี่ย นี่พี่น้อง โอ้ ก้าวไกลก็เข้ามาเที่ยวนำข้อยเด้อ นี่เด้อ ก้าวไกล ก้าวไกลก็เข้ามาพี่น้อง นี่แหละครับผม วัดของเพิ่นพี่น้อง ครับผม ไปทางนี้พี่น้องเนี่ย โอ้ เพิ่นบ่ได้ขายของพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เพื่อมีสิ่งแปลกใหม่ แปลกหูแปลกตา ก็สิพาเลาะพี่น้อง โอ้ บ่ได้มานานพี่น้อง โอ้ย เฮือนหลังนี้งามขนาดพี่น้อง เลี้ยงหมูนำพี่น้อง พี่น้อง เจ้าไปเกี่ยวหญ้าบ่นี่ นี่จะเป็นหมู่บ้านนาโพน้อย โอ้ บ้านนาโพน้อยพี่น้อง